เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มายืนอยู่กับสาวแม็กซิมอีก 3 ท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ปุ้ยค่ะ
อุ้ยอ้ายค่ะ อาร์มี่ค่ะ
ทั้ง 3 คนวันนี้เรามาจากบูธแม็กซิมทั้งที่แม็กซิมเอาอะไรมาโชว์บ้างคะวันนี้
เอานมก่อน
เอานมมาโชว์นะคะ
เอานมมาโชว์ก่อนค่ะ
เราเมื่อกี้ได้ยินว่าเดี๋ยวเราจะมีการล้างรถ แล้วเราก็ไปล้างกับเขาด้วย อยากจะรู้ว่าเราเอาท่าอะไรมาล้างรถกับเขาคะ
น่าจะเป็นโก่งตูดเนาะ
ท่ากองตูดอยากจะดูจังเลยทำให้ดูหน่อยได้ไหม เอาละค่ะและในส่วนของตัวเราเราไม่ยอมแพ้เขาเราเอาท่าอะไรมาโชว์บ้างคะ
ท่าของหนูเหรอคะ ต้องท่านี้เลยค่ะ
โอ้โห ท่านี้เรียกว่าชื่อท่าอะไร คิดให้หน่อย
อะไร
บีบนมดีกว่า
บีบนมดีกว่านะ
บีบนมนะคะอ่ะ สั้นๆง่ายๆส่วนตัวของเราอะคะ
ล่อนโชว์เลยค่ะ
ล่อนโชว์โชว์ตรงส่วนไหนล่อนยังไงล่อนให้ดูหน่อย
ตั้งแต่ลงมาจด เดี๋ยวต้องรอชมกันนะคะ
เดี๋ยวต้องรอชมนะคะอ่ะอย่างที่บอก
ใช่ ยังไม่เฉลย
ยังไม่เฉลยนะต้องอดใจรอนะแต่ว่า
อดใจรอสักครู่
อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามางาน Skunk 2 Thailand ทั้งที่มันเป็นเกี่ยวกับรถ drag ของ Honda
ค่ะ
แล้วรถ drag ของ Honda เนี่ยมันมีสโลแกนว่าเล็กสั้นดันวิ่ง เรารู้สึกยังไงกับคำนี้คะแล้วถ้าผู้ชายเล็กสั้นดันวิ่งมาเราชอบไหม
เล็กสั้น ชอบแบบเล็กสั้นลั่นห้องอะไรเงี้ย
เล็กสั้นลั่นห้องว้าวอันนี้คือไม่ต้องถามอะไรต่อแล้วแบบว่าชัดเจนมากอ่ะ
ชอบของใหญ่อะค่ะ
ชอบของใหญ่ค่ะเล็กๆไม่เอานะแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยของเล็กแต่ว่ามันแรงนะ
ไม่เอา ให้มันพอกับ ใช่ก็ให้มันพอกับนมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้มันพอกับนมนะคะ อ่ะของเราเล็กสั้นดันวิ่งเราเป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบแน่นๆ อัดๆเลยอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเครื่องยนต์ VTEC ของ Honda เนี่ยมันจะมีเสียงปรี๊ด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 เลย ในส่วนของตัวเราเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายของตัวเราเนี่ยมีอะไรที่ปรี๊ดมากที่สุดเหมือนเสียงของท่อรถ
ก็ยังเป็นนมอยู่นะ
ก็ยังเป็นนมอยู่นะคะ
แล้วก็สายตาเราแบบเซ็กซี่ อะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบ นิดนึงค่ะ
นะนิดนึงนะทำให้แบบว่าสามารถที่แบบผู้ชายมองเราเราจะเคลิ้มได้
ใช่
ของหนูคงเป็นเสียงอะค่ะลั่นๆเหมือนรถ
เสียงลั่นนี่ลั่นในส่วนของตอนไหนตอนที่แบบ
เสียงลั่น
ตอนอะไรเสียงลั่นๆอย่างนั้น
อะไร <chuckles> ก็คิดเอาค่ะเสียงลั่นๆดังๆ
โชว์ไปเสียงหนึ่งนี้โชว์ไปหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์เสียงหน่อยสิ
เออ แม่
อ๋อ อ๋อ
อ่ะตัวเรา อะไรปรี๊ดที่สุดเลย
ลีลาปรี๊ดเลยค่ะ
อ๋อ ลีลาดุดันเด็ดเดือดร้อนแรงเหรอ
ใช่แล้วลีลาแบบลั่นปรี๊ด
แสดงว่า
เห็นแล้ว แบบซีสอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเขาเรียกว่าอะไรใช้กำลังเหรอคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะชอบความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
ชอบความรุนแรง
<laughs>
โอเคขอบคุณทั้งสามสาวมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ตามมะลิใหม่สดเสมอ ขาวข้นหวานมาแต่ตอนนี้อ้อมกินนมชมพู อ้อมชอบกินนมชมพู เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะอ้อมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บูธของ S9 ค่ะยังไงเดี๋ยวให้พี่แล้วก็คนสวยเนี่ยแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อก่อครับ S9
ค่ะชื่อเอิญค่ะ
พี่ก่อค่ะวันนี้พี่ก่อเอาอะไรมาโชว์บ้างในบูธของ S9
ที่เราเอามาเก็บมาดิฟฟี่แล้วก็ บ่อปลายแล้วก็โช้คซิลเวอร์นะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเรามาในบูธของ S9 ทั้งทีนะคะเรามาถามในส่วนของผู้หญิงมากดีกว่าเราคิดว่าในส่วนของเราเนี่ยเราเป็นอะไรใน S9 เปรียบว่าเป็นอะไรดี
เป็น เป็นดิฟฟี่แล้วกันค่ะ
ทำไมถึงเป็นทิฟฟี่อะคะเป็นทิฟฟี่นี่คือแก้ปวดหัวหรือยังไง
เป็นดิฟฟี่แบบว่าเป็นนาฬิกาวัดอะค่ะ
อ๋อเกจวัด่
ใช ใช
ทำไม่ถึงคิดว่าตัวของเราเป็นเกจวัดหรือว่านาฬิกาวัด
ก็ แรงอะค่ะแล้วก็หมุนตลอดเวลาไม่มีทางหยุดใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะเรามากันในงาน Skunk 2 Thailand นั่นทีนะคะมันเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับรถ drag ของ Honda แล้วรถ drag ของ Honda เนี่ยมีแบบคอนเซปต์ว่าเล็กสั้นดันวิ่งซึ่งเป็นแบบในส่วนของตัวรถเขาจะเป็นแบบเล็กๆกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเจอผู้ชายแบบนั้นเราจะรู้สึกยังไงกับเขา
ก็คงดูก่อนค่ะดูรูปลักษณ์ก่อนแล้วก็ถ้าแรงจริงซิ่งจริงก็โอเคค่ะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่
และในส่วนของพี่ก่อค่ะถ้าเจอผู้หญิงแบบเล็กสั้นดันวิ่งมาแล้วเราจะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกก็น่ารักครับชอบตรงอยู่แล้ว
ชอบ อ๋อคือเป็นตรงคอนเซปต์อยู่แล้วว่าเล็กๆกระทัดรัดกระทัดรัด
ใช่ ใช
อ๋อ่ แล้วมีคำถามหนึ่งคือว่า Honda เนี่ยเขาจะมีเครื่อง VTEC ที่มีเสียงแบบปรี๊ดๆมากๆเลยเราคิดว่าในส่วนของตัวเรามีอะไรที่แบบปรี๊ดๆเด่นๆบ้าง
ก็ตาแล้วกันค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าตาเหรอคะ
ก็ ยังไงดีอะ
คือสามารถมองผู้ชายแล้วทำให้ผู้ชายเนี่ยเคลิ้มได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ว้าวลองส่งสายตาให้กับกล้องแล้วทำให้แบบว่าตากล้องเคลิ้มที่สุด เบาๆพอเนี่ยตอนนี้เคลิ้มแล้ว พี่ก่อค่ะแล้วสมมติว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยติดตามเราอยู่แล้วอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของ S9 สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
เข้าไปใน www.clubs9.com ได้เลยครับ เราจะมีราคาสินค้าและตัวอย่างสินค้าทุกชนิดใน
ค่ะ
S9 ให้ดูได้
แล้วสมมติว่าถ้าจะขับรถไปเลยไปได้ที่ไหนสถานที่ S9 อยู่ตรงไหนคะ
ตอนนี้เรามี 2 สาขานะครับคือที่เลียบทางด่วนรามอินทรากับวิภาวดีรังสิตเลยตึกการบินไทยไป แล้วภายในเดือนหน้าจะมีอีกสาขาหนึ่งที่ศาลายา
ว้าวนครปฐม
ใช่พุทธมณฑลสาย 4 ครับ
ค่ะ
ตรงจุดเลย
ก็ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่า S9 เนี่ยคุณภาพจริงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก่อแล้วก็สาวสวยที่มายืนอยู่ข้างๆอ้อมด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะอ้อมก็มายืนอยู่กับทีมงานของ Maxim นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆสาวสวยเนี่ยเขาแนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แล้วก็ทำอะไรอยู่ใน Maxim
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แหม่มนะคะ เอาเรียกง่ายๆ
ค่ะ
เราดูแลในส่วนของงานขายโฆษณาของนิตยสารแม็กซิมค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนนะคะ เป็นสายดูแลในฝ่ายโฆษณาของนิตยสารแม็กซิมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอนะคะ เป็นฝ่ายโฆษณาแม็กซิมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหมูค่ะเป็นฝ่ายดูแลในส่วนของโฆษณาของ Maxim ค่ะ
อยากจะรู้ว่า Maxim เนี่ยเขาต้องคัดหน้าตาก่อนจะรับสมัครหรือเปล่าคะทำไมมีแต่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็นิดนึงเนาะ
ต้องแบบคัดนิดนึงใช่ไหมคะ อยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในงาน Skunk 2 Thailand นะคะ Maxim เอาอะไรมาโชว์บ้าง
ก็วันนี้เรามีไฮไลท์นะคะ มีทีเด็ดในช่วงของ Sexy Car Wash
ว้าว
ซึ่งจะมีน้องๆที่ผ่านการประกวดจาก Miss Maxim 20 สาว แต่ว่าวันนี้เรามาไม่หมดมาแค่
ค่ะ
7 สาวค่ะ
โอ้7สาวนี่ก็แบบเรียกว่าเซ็กซี่สุดๆแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังค่ะยัง เรามีทีเด็ดมากกว่านั้นอีก
มีทีเด็ดมากกว่านั้นนะคะ อยากจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิตยสารของ Maxim เป็นนิตยสารที่กึ่งเซ็กซี่ทำไมถึงมาเกี่ยวโยงกับรถซิ่งรถแข่งได้ยังไง
ก็เพราะว่า target ทั้งส่วนของรถซิ่ง แล้วก็นิตยสารของเราก็คือกลุ่มผู้ชายเหมือนกันเราก็คิดว่ามันสามารถไปด้วยกันได้ดีค่ะ
ค่ะ แล้วทางนิตยสารแม็ ซิมเนี่ยค่ะจะมีอะไรดีๆ มาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ติดตามอีกไหมคะอีเวนต์ดีๆ หรือว่ามีงานใหญ่ ๆ อะไรให้เราได้ไปติดตามบ้าง
ค่ะ ก็ยังไงพี่ก็ขอฝากนะคะ งานประกวด Miss Maxim Thailand ประจำปี 2014 ปีนี้ ซึ่งจะมีรอบ final คือวันที่ 6 มิถุนายน ซึ่งวันนั้นเราจะทราบแล้วว่าสาวๆ คนไหนเซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
จริง ๆ แล้วแม็กซิมเนี่ยเขาคัดเซ็กซี่นอกจากสรีระร่างกายแล้วเขาคัดที่อะไรอีกคะ
ก็เซ็กซี่ทางด้านความคิด
ว้าว
กล้า present ตัวเองนะคะ
โอเคค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามแม็กซิมอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้ง 4 คนมาก ๆ เลยค่ะ